HondaBigBike Xclusive Workshop นะฮะ EP 1 สายสปอร์ตขี่จอดก็ต้องเช็คนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการดูแลรักษารถการตรวจสอบของเหลว หลักๆ มีวิธีการเบื้องต้นในการตรวจสอบอย่างไรครับ
ง่ายๆเลยเป็นสายจอดนะครับ พื้นที่ต้องแห้งใช่ไหมฮะเป็นพื้นที่ที่ระนาบสิ่งที่เราจะสังเกตได้ครับ
อือฮึ
พื้นนะครับ มีอะไรหยดไหม สีตัวนี้ออกเหลืองๆเหมือนน้ำมันเครื่องไหม
อืม ครับ
หรือออกจะเป็นสีเขียวสีฟ้าแบบน้ำยาหม้อน้ำถึงจะเป็นสายจอดก็จริงนะฮะผมบอกได้เลย 6 เดือนนะฮะน้ำมันเครื่อง 6 เดือนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขับขี่ทั่วไปอะครับก็คือตามระยะ
วิธีการเช็ครถดูแลรถอย่างไรบ้างครับในช่วงหน้าฝนนี้ครับผม
ฉีดน้ำเอาคราบทรายออกก่อน มันเริ่มหมาดเริ่มแห้งนะครับ สิ่งที่เราต้องดูแลอีกทีก็คือเรื่องของจานเบรกกับโซ่
ครับ
ในช่างของเราเนี่ยมีระดับอะไรบ้าง
อันดับแรกก็คือจะเป็น Silver Gold Platinum
ทีนี้พอเป็นแพลตินัมนี่ได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
รถที่เราไม่เคยจับเราก็ต้องได้จับอย่าง CBR 1003R แล้วก็การผ่าเครื่อง
อ่า
Gold Wing อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
รถเป็นๆอย่างเงี้ยครับ แยกชิ้นทุกชิ้นประกอบใหม่นะทั้งเครื่องเลยนะครับ ต่อ1วันต้องเสร็จนะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยครับ ถามจริงถ้าเกิดว่าไม่ได้อบรมอย่างนี้ พี่ๆมั่นใจไหมฮะให้ช่างกล้าทำไหมครับ
ทำไมต้อง service ที่ Honda BigWing
มีอะไรก็ผมก็จะแนะนำในสิ่งที่แบบมันดีสำหรับรถลูกค้าก็จะได้มั่นใจในการใช้รถมากขึ้น
อือฮึ
มีปัญหาอะไรก็เข้ามาสอบถามได้ ไม่ใช่ว่าเข้ามาจะต้องเสียตังค์ทุกอย่างไม่ใช่ มาสอบถามได้หมดทุกอย่างครับผม
อืม
เราใช้รถ Honda นะ ถ้าไม่เข้าศูนย์ Honda ไปเข้าศูนย์ข้างนอกที่ไม่ใช่ Honda แน่นอนการ warranty ไม่เหมือนกัน อะไหล่แท้แน่นอน เครื่องนะฮะเป็นเครื่อง MCI ระบบ MCS มันจะวิเคราะห์ปัญหาของตัวรถทั้งหมดนะครับว่าตอนนี้รถคันนี้เจอปัญหาอะไร ยินดีด้วยนะครับว่าไม่ติดโค้ดอะไรเลย
งานในวันนี้นะครับก็มีความสนุกแล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็รู้ด้วยว่าทางทีมงานของ Honda เนี่ยทำอะไรกับรถเราบ้างในตอนที่เราเอามาเข้า service นะก็สร้างความมั่นใจให้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
แนะนำให้เข้า Honda BigWing นะครับ ให้ความรู้แก่พี่ๆน้องๆดีมาก
ดีใจมากเลยครับที่ได้มาร่วมเวิร์กช็อปในวันนี้ครับขอบคุณทาง Honda นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับ